ท่านก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดี ก็ยังบอกว่ากรกฎาอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูทุกอย่างประกอบกันเพราะอิงคิดว่าการที่คุณพ่อกลับมาก็อาจจะต้องเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่า ถ้ากลับมาได้แล้วทุกอย่างโอเคก็อิงว่าคุณพ่อก็ต้อง ดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะคะว่ากลับมาแล้วตรงนั้นเวลาเหมาะสมไหมในเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับท่านอิงว่าท่านก็ต้องดูด้วยนะคะต้องดูทุกอย่างเพราะว่าก็อยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆไม่อยากให้กลับมาแล้ว กำลังมีความวุ่นวายอยู่หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามหรือว่ากำลังอยากให้สงบหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูอิงว่าดูให้เหมาะสมมากกว่าไม่ได้มีต้องแบบมีปัจจัยอะไรทำให้แบบกลับหรือไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูเวลาที่เหมาะสม
ถ้าเกิดว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลยังเกิดขึ้นไม่สำเร็จแล้วพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการอยู่มันจะส่งผลกระทบกับไทม์ไลน์การเดินทางกลับมาของคุณพ่อไหมคะ
กรกฎาคม คิดว่าอันนี้ไม่น่ามีผลนะคะอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของคุณพ่อคุณพ่อก็เคยให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเคยพูดอยู่แล้วว่าไม่ได้เป็นผลอะไรในการที่ว่ารัฐบาลไหนจะเป็นรัฐบาลอยู่นะคะก็ท่านก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดี
ค่ะ